โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ฮะ วันพุธ วันหยุดซะด้วยนะ สบายสบายเลยเรานะ บรรยากาศดีมากฮะเช้านี้ ลมหนาวมาแล้วนะ ดูฮะ โอ้ยลมพัดเย็นสบายเลย นี่มีความสุขฮะ ได้สัมผัสลมหนาวแล้วบรรยากาศริมคลองนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ บรรยากาศสบายๆกับน้าเล็กครับ กาแฟแก้วนึงนะ ตื่นเช้ามา รับลมหนาวที่ริมคลองฮะ ลมหนาวๆนะ เย็นเยือกนะสถานมาแล้วนะ ถึงว่ายังไม่ได้หนาวมากมายก็ความเย็น แบบ พัดมากระทบกับเราเนี่ยโอ้โหมันก็ชื่นใจเลยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยดูเช้าๆเนี่ยนี่ฮะลมแบบนี้ ดูแล้วมัน สดใสฮะท้องฟ้าก็นี่แหละ เหมือนกับบรรยากาศหน้าหนาวเลยแต่เมื่อคืนยังมีฝนตกปรอยๆอยู่นะ นี่ โอ้ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย มายืนอยู่บนสะพานเนี่ยดูฮะ สดชื่นเลยนะ นี่แหละไม่ต้องไปไกลฮะน้าเล็กอยู่ที่สัตหีบเรานี่ก็ รับลมหนาวเต็มๆเลยเนี่ย เหมือนเรายืนอยู่บนแบบ ภูเขาเลยอะนะ เหมือนยืนอยู่บนยอดดอยเลย แต่ว่าเอาไม่ต้องบนยอดดอยแล้วอยู่บน ยอดสะพานเนี่ย มารับลมหนาวแบบนี้ พร้อมกับกาแฟแก้วโปรดเนี่ย มันสดชื่นจริงๆฮะ เนี่ย บรรยากาศยามเช้าที่นี่ โอ้โหแบบ เนี่ย เรารู้สึกเรา มันสดชื่นจริงๆ กาแฟก็ อร่อยไปเลยฮะบรรยากาศแบบนี้ เนี่ย ชมบรรยากาศแบบนี้มันหาดูได้ยากนะ เหมือนชีวิตบ้านสวนเลยนะทั้งที่มันก็เป็นแค่มุมเล็กๆแต่ว่ามันมองดูแล้วมันเหมือนเป็นบ้านสวนนะ มีสะพานมี ต้นไม้มีขนุนนะ มีกล้วยริมคลองมีมะขาม นะ นี่ พืชผักสวยๆนะมีมะพร้าว โอ้โหเนี่ยมัน สุดยอดอะไรขนาดนั้น นะ นี่ แล้วมองไปมีคลองน้ำใสๆเนี่ยน้ำสะอาดนะที่นี่น้ำใสนะ มันเป็นเพราะว่าเราช่วยกันดูแลไงฮะเราไม่ได้ทิ้งเศษขยะอะไรลงไปนะ และในน้ำของเราก็จะมีพวก ปลาเยอะนะมีปลามีเต่านะมีตัวเงินตัวทอง นะตัวเงินตัวทองก็ถือว่าเป็นสัตว์เทศบาลนะคอย เก็บกวาดเอาไอ้พวกที่ ซากอะไรต่างๆที่มันเน่านะไม่ปล่อยให้ ในคลองเรา เหม็นเน่านะ โอ้โหมัน สุดๆจริงๆนะบรรยากาศที่นี่ อ่ะสำหรับเช้านี้นะก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศ รับลมหนาวกันที่บนสะพานที่ คลองน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ สุขสันต์วันหยุดกันนะครับ